ย่าได้เรากลับบ้าน ย่าก็บ่นเขา ย่าก็บอกว่าถ้าเป็นย่ากลับบ้านไม่ต้องอยู่ที่นี่ คือตอนนี้นะคะมินอะมันหลับอยู่ <laughs> จูนออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ มีความคิดที่ว่าอยากจะไปทำคลิปแกล้งมันนะคะ จะไปบอกกับมินว่าย่าไล่จูนออกจากบ้าน ย่าบ่นจูนแล้วคือตอนนี้มันเพิ่งนอนไปได้ประมาณชั่วโมงกว่ามั้งทุกคนกะว่าจะเข้าไปปลุกมันตัวซึ้งๆใส่ ก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นถึงแม้ว่าจะกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็อยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวไปรอดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ขอไปเดินเล่นกับหมาก่อนละกัน แล้วจะเข้าไปแกล้งมันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะจ๊ะ เออ เออ ตื่นยัง มีเรื่องจะคุยด้วยเขามีเรื่องจะคุยด้วย ลุกก่อน นี่แหละ ฟังอยู่ไหมเนี่ยฟังอยู่ไหม
อืม
เขาออกไปคุยกับย่ามา
มาคุยได้ไหมเรื่องอะไร
เขาไปคุยกับย่ามา
ขอจะนอน
ไม่เธอฟังเขาก่อน ถ้าเกิดว่าเขากลับไปแล้วเขาก็จะไม่ได้พูด เขาลงไปนั่งกินข้าวมาแล้วย่าก็บ่นเขา แล้วก็บอกด้วยว่าให้เขากลับบ้าน เขาก็รู้แหละว่าเขาขี้เกียจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็พูดนะว่าเขานอนอยู่เขาก็เลยไม่ได้ออกไปช่วยเธอเมื่อเช้าอ่ะ
อะไรของเธอเนี่ย
เธอ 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 ไม่ตื่นเนาะไม่ฟังเขาอ่ะ ตอนนี้จูนต้องออกมาก่อนนะเพราะว่ามินอะมันง่วงอยู่นะก็คือถ้าคุยอะไรตอนนี้มันคุยไม่รู้เรื่องแน่เพราะเผื่อจูนพูดอะไรไปแบบมันคงไม่รู้เรื่องอะเพราะมันนอนอยู่เดี๋ยวรออีกสักพักนึงก่อนรอมันใกล้ตื่นก่อน
A few moments later.
เออ เออ ตื่นได้แล้ว เขาจะคุยกับเธอเนี่ย เขาไม่รู้เขาจะทำยังไง ตอนแรกที่เข้ามาได้ฟังไหมที่เขาพูดอะ ตอนแรกที่เขาเข้ามาได้ฟังไหม
อะไร
อ๋อเขาออกไปนั่งกินข้าว
อะไรของเธออย่าเพิ่งพูดปวดหัว
โอ้ เขาไปนั่งกินข้าวข้างล่างมาแล้วย่าก็บ่นเขาบอกว่าเขาไม่ไปช่วยเธอเมื่อเช้าอ่ะ
ช่วยอะไร
ก็เก็บกรงหมาทำความสะอาดบ้านอ่ะ
แล้วย่าจะบ่นเธอทำไม
ก็เขาคงเห็นว่าเธอเหนื่อยไงเธอเหนื่อยอยู่คนเดียว แล้วเขาก็บอกกับเราด้วยว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็กลับไปอยู่บ้านดีกว่า
โอ้ไม่ใช่แล้ว
จริงๆนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
เขาบอกว่าเธอทำอยู่คนเดียวเลยทำไมเราไม่มาช่วยมินทำเราก็บอกไปแล้วว่าเรานอนอยู่
ก็เธอไม่ทำจริงๆก็เธอไม่ทำจริงๆ
เราก็บอกกับเขาว่าเอ้าก็หนูเพิ่งนอนหนูสลับนอนกับมินนอนคนละเวลาแล้วเมื่อเช้าก็บอกเห็นมันทำอยู่คนเดียวเห็นเดินไปเก็บกรงหมาซักผ้ากวาดบ้านอยู่คนเดียวเอาจริงเราก็รู้สึกผิดนะแต่ก็แบบ ย่าก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้กลับบ้านไม่ต้องอยู่ที่นี่
เขาไม่พูดแบบนั้นหรอก
เอาเขาพูดจริงๆก็เขาพูดกับเราอ่ะ
เขาจะพูดทำไมแบบนั้นน่ะ ย่าเราไม่เคยไล่ใครอย่ามาเพ้อเจ้อ
แล้วเราจะมาพูดกับเธอได้ยังไง
เขาไม่ได้พูดแบบนั้นเธอเข้าใจผิดหรือเปล่า
พูดแบบนี้จริงๆก็บอกว่าไม่ช่วยทำอะไรเลยสักอย่าง
พูดว่าอะไรกันแน่ ย่าเขารักเธอจะตายเขาจะไล่เธอทำไมเราไล่เธอให้ตายย่าเรายังบอกเลยว่าไม่ให้เธอไปอ่ะแล้วเขาจะไล่เธอได้ยังไง
ก็วันนี้เขาบอกกับเราอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
มันจะให้เราทำยังไงอ่ะ
ให้เดินไปถามไหมสาบานไหมว่าย่าไล่จริงๆอ่ะ
เราก็เลยบอกเดี๋ยวรอเธอตื่นก่อนแล้วค่อยมาคุยกับเธอ
เขาไม่มีทางไล่เธอหรอกใครจะมาไล่เธอเธอบ้าหรือเปล่าอยากไปเองไง
แล้วเราจะทำยังไง เราไม่ได้อยากไป
แล้วใครเขาไล่เธอเธอบ้าหรือเปล่าฮะมีแต่เราเนี่ยไล่เธอมีแต่เราเนี่ยไล่เธอ
ก็เราไม่ไปไงก็เธอไล่เราก็ไม่ไปอยู่แล้ว
เออแล้วจะไม่ไปก็ไม่ไปแล้วจะมาอะไรของเธอเนี่ย
ก็เขารู้สึกไม่ดีอ่ะ
แล้วจะให้ทำไง
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยมาคุยกับเธอก่อน
นอนคนละเวลาแต่มาปลุกเขาด้วยเรื่องแบบนี้เนี่ยนะไหนบอกสลับกันนอนไงทำไมมันย้อนแย้งอ่ะ
ก็ใช่ไงสลับกันนอนแต่เขาเครียดไง
แล้วเขายังไม่ได้นอนเลย
เขาเครียดไง
แล้วเขาอ่ะแล้วเขาง่วงนอนเนี่ยทำไมไม่รอให้ตื่นก่อนอ่ะถ้ามีสาระค่อยพูดเนี่ยไม่ใช่มีสาระเลยเนี่ย
แล้วถ้าเขากลับไปก่อนล่ะ
ใครจะกลับพูดอะไรให้มันเป็นจริงมั้ยอย่าเพ้อเจ้อคลิปอะไร
ไอ้
คลิปอะไร
ย่าไล่
สักที
ย่าไล่
รีบเฉลยจะได้รีบนอนง่วง
ย่าไล่เขาออกจากบ้าน
จบแล้วใช่ไหม
ย่าไล่จริง
เออไปปิดคลิป แล้วก็ไปขอโทษย่าด้วยใส่ร้ายย่าเราเนี่ยจบหรือยัง
ๆย่าไล่
จะนอน
ย่าไล่เรากลับบ้าน
โอ้ สักทีสักทีไปกลับไปเลยไป จะให้ไปบอกญาติเนี่ยไล่กลับบ้านไปเลย
ย่าไล่เรากลับบ้าน ย่าไล่กลับบ้าน
ไม่อยู่กับความเป็นจริงอ่ะใส่ร้ายย่าเราเนี่ยไปขอโทษย่าเราเลย ไม่มีทางพูดอะไรทำคลิปอะไรคิดก่อนคิดเยอะๆคิดออกมาเนี่ยคิดเยอะๆโอ้โห
รู้ได้ยังไง
ย่าเราเนี่ยจะไล่ใครแล้วไล่เธอย่ายังเข้าข้างเธอเลย
โอ๊ อ้างคนผิด
โอ้โห
ย่าไล่เธอย่าไล่เรากลับบ้านจริงๆนะ
ไป
ไม่เชื่อไปถามได้เลยเชื่อไปถามได้เลยย่าไล่เรา
ปวดหัวก็ปวดเนี่ยไปเอาน้ำมาเลยจะกินยา
ย่าไล่เรากลับบ้าน ย่าไล่
ไปเอาน้ำมา
โอ้ย ย่าไล่กลับจริงๆนะไม่ได้ตลกนะเนี่ย จริงๆย่าให้เรากลับบ้านจริงๆไม่ได้ตลก เรื่องจริง ให้กลับไปเอาถ่านที่บ้าน ย่าบอกให้ไปเอาถ่านที่บ้านมาได้แล้ว อ้าวกินยา ก็บอกว่าย่าให้เรากลับบ้านจริงๆอ้าว
มันไม่ใช่ไทลินอนเนี่ย
ยาอะไรอะ
อยากได้ไทลินอนหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้
โอ้ยเธอทำไมเธอต้องมาปลุกเขาด้วยเขาปวดหัวมากเลยเนี่ย
แล้วเขาก็เลยย่าให้เขากลับบ้านจริงๆให้ไปเอาถ่านที่บ้านเพราะถ่านหมดแล้ว
อืม
เขา ก็เลยปลุกเธอว่าจะเอายังไงดีจะไปวันนี้หรือจะไปวันไหนดี
อืม ขนเสื้อผ้าไปนอนสัก10 วันแล้วค่อยกลับมา
ไปนอนย่าแค่บอกให้ไปเอาถ่านแล้วกลับมาเอาแค่
เราจะบอกกับเธอ
ไม่ไปวะ
กลับไปนอนที่บ้านบ้าง
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย คลิปนี้นะครับย่าบอกให้จูนไปเอาถ่านนะทุกคนไม่ได้ไล่ไปอยู่ที่บ้านให้ไปเอาถ่าน ตอนนี้รามินก็ตื่นแล้วไปเอาถ่านกันนะ
ไม่เอา เดี๋ยวขอนอนก่อน ผ่านอะไรไปก็ไม่เคยได้
สรุปคลิปนี้นะคะก็คือ พูดชื่อคนผิดไปหน่อยเนาะเราน่าจะเอาคนอื่นเนาะที่ไม่ใช่ย่า
ใคร ใครให้ลองพูดมาดิใครจะไล่บ้านนี้ใครใหญ่ดูด้วย
อุ้ยอุ้ยเอาสิ โอเคนะทุกคนก็ตามนี้นะคะเป็นแค่แกล้งเฉยๆนะย่าไม่ได้ไล่จริงๆนะ
ไปขอโทษย่าเลยไปอ้างชื่อย่าว่าย่าไล่อะ
ไปหาย่าก่อนไปแล้ว